ยกความดีความชอบให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าได้นี่
นี่
ดอกไม้นี่เพิ่นหามาปลูกให้นะเออเพิ่นจัดแจงมาปลูกดอกไม้ให้นี่แบบสวยงามเลยเห็นนี่ก็
<laughs>
ต้องขอบคุณพ่อแวะแล้วก็พี่เอเนาะ
อ่ะฮะ
เอ่อที่เพิ่นอยู่ทางจันทบุรี เพิ่นได้มอบหินชุดนี้มาให้นะครับเพิ่นมอบให้เฮานะโดยความฮักโดยความเอ็นดูและโดยความเมตตาเฮาครอบครัวเฮาเพิ่นก็เลยมอบให้มาให้เฮาถือว่า
อือฮึ
เอามาบูชาล่ะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลของบ้านเนาะกำลังจัดสวนให้พ่อหลวงใหม่ครับพี่น้องผมเออ อันเก่านี่มันมันเป็นอันนี้ <laughs> เป็นปูนที่ทุบออกมันก็สิมีเศษปูนเนี่ยเนาะนี่เนาะ อ่า มีเศษปูนเนี่ยก็เลยตัดทำความสะอาดตัดหญ้าหมองนี้ลกหญ้าทำความสะอาดให้เพื่อน เออลกไปลกมาก็เลยเห็นหินเศษแบบนี้มันหลายอยู่นะ
อ่าฮะ
อ่าก็เลยเอามาเลี้ยงให้เพื่อนเพราะว่า เป็นหินธรรมชาติเนี่ยมันน่าสิดูดีแหละก็งามกว่าเนาะตะกองเนาะ
แมน
<laughs> อันนี้มันเหมือนขี้ปูนที่เราเอามาก่ออิฐก่ออย่างเนาะ
<laughs> แมน
มันก็เลยอันนี้ก็เลยก็เลยสิเลือกเลือกซุ้มนี้ออกก็เลยเอาเศษเศษหินซุ้มที่เป็นหินธรรมชาติแบบนี้มาเลี้ยงใส่แทนนะฮะ
จัดไหม
ตัวนี้ก็สิเอาเอาไปรีไปแจพุ่นเด้ <laughs> แต่งสวยให้พ่อหลวงแน่นะครับผมเออเข้านาฝนแล้วเข้านาฝนแล้วมันก็สิมีหญ้าเป็นหกแน่เนาะแต่ว่าเฮาก็ได้ทำการตัดแล้วบางส่วนนะเออ
นี่ นี่ บางส่วนตัดแล้วบางส่วน
ตัดไปแล้วบางส่วนก็เหลือหมองนี้นะก็มื้ออื่นก็สิตัดมาอีก
นี่ ตัดมาถึงพี
ส่วนนั้นนี่ก็สิลกเอาเนาะ
่ ลกเอาในนี้
อันนี้ยกความดีความชอบให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าได้นี่
นี่
ดอกไม้นี่เพิ่นหามาปลูกให้นะเออเพิ่นจัดแจงมาปลูกดอกไม้ให้นี่แบบสวยงามเลยอันนี้ดอกหยังตะกล้องนี่
<laughs> สามปีบ่เหี่ยวจ้า
โอ้นี่สามปีบ่เหี่ยวอันนี้คือดอก
แหม คุณนายตื่นสาย
เป็น คนนายตื่นสายเนาะเออเออเบิ่งไปเบิ่งมาก็งามเด้เบิ่งแพรัศมีออกมาเนาะเออแต่ว่า
เนาะ <laughs> สวยอยู่
แต่ว่าบ่บ่มีดอกเนาะหรือว่าดอกมันบานยามมื้อเช้าบ่
สายสาย
โอ้ตอนสาย
บานสายสาย
โอ้
เศร้ากับบ่บานได้คุณนายตื่นสาย
เออนี่แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเพิ่นก็จัดหามาปลูกให้ครับพี่น้องผมอืมเพิ่นซอยตกแต่งให้อย่างงามเลย
อือฮึ
อืมอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เนาะเอาหินซุ่มนี่มาใส่มันก็สิเป็นหินธรรมชาติเบิ่งก็สิงามแหน่น้อยเนาะอันนี้เดี๋ยวซุ่มนี่มื้อก็สิตัดหญ้า
อือฮึ ตัดหญ้าตรงนี้
เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าฝนแล้วหน้าฝนก็สิมีหญ้าหกในจังน้อยแต่ว่าถ้าเฮาตัดทำความสะอาดมันก็เปลี่ยนสะอาดหูสะอาดตาคือเก่าหั่นละอืมเนาะแม่บ้านเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็หินนี่ก็ ต้องขอบคุณพ่อแวะแล้วก็พี่เอเนาะ
อ่ะฮะ
เอ่อที่เพิ่นอยู่ทางจันทบุรี เพิ่นได้มอบหินชุดนี้มาให้นะครับเพิ่นมอบให้เฮานะโดยความฮักโดยความเอ็นดูและโดยความเมตตาเฮาครอบครัวเฮาเพิ่นก็เลยมอบให้มาให้เฮาถือว่า
อือฮึ
เอามาบูชาล่ะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลของบ้านเนาะ
ครับ
เออเอามาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านก็ถือว่าอ่าดูแล้วสวยงามนะมีความสุขอืม
มองดูแล้วอิ่ม
อิ่มใจ เอออิ่มอกอิ่มใจทุกครั้งที่ได้ดูนะแต่ว่าก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็สิได้ซื้อสีมาเฮ็ดตกแต่งหน้าตาองค์ในหลวงเพิ่นใหม่อยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้บ่ทันบ่ทันว่างยังยังยังยากเวียกยากงานอยู่นะพี่น้องครับ
<laughs> อิ่มอกอิ่มใจ <laughs> อ่าฮะ
มันยังยากนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยบ่ทันได้ว่างเฮ็ดนะครับ ก็เลยปล่อยไว้จังซี่ซะก่อนแบบนี้ก็ก็สวยงามแบบธรรมชาติอยู่เด้เออได้โชว์หินธรรมชาตินะ
แม น โชว์หิน
ได้โชว์หินธรรมชาติมันก็สวยไปอีกแบบนึงก็สวยไปอีกอย่างนึงเนาะเออ แบบนี้ก็สวยไปอีกอย่าง ถ้าลงสีก็สวยไปอีกอย่าง
สวยไปอีกอย่าง
ก็แล้วแต่ความชอบความมักเนาะอืม
อ่าฮะ
ความมักความชอบความสวยความงามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลดอกอืมผู้ลางคนมักอย่างหนึ่งเออผู้ลางคนก็มักแบบนี้ผู้ลางคนก็มักแบบลงสีอืมก็แล้วแต่นะแต่ว่าสำหรับเฮา
อืม
ก็สำหรับผมก็คิดว่าถ้ามี มีโอกาสมีเวลาว่างๆก็อาจสิ เอาสีมาตบมาแต่งแล้วก็แต่งหน้าองค์พระพักตร์ของในหลวงเพิ่นใหม่อยู่นะครับแล้วก็ตามเสื้อผ้าของเพิ่นนะครับถ้ามีโอกาสก็สิได้เฮ็ดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งจังสีไปซะเกิน <laughs> ตอนนี้ก็ชมแบบธรรมชาติไปซะเกินนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
อันนี้ก็สิเริ่มตกแต่งนะครับตกแต่งนะเบิ่งสวยงามขึ้นกว่าเก่าแล้วบ่
อืมสวยอยู่สวยอยู่
<laughs> เออถ้ามันถ้ามันสะอาดหูสะอาดตามันก็เป็นตะเบิงเด้เอียงกะเด็ดแม่นบ่ตากล้อง
แมนจ้า
แต่ว่าทุกอย่างถ้ามันหกเนี่ยไปใส่กับมีแต่ขยะเนี่ยมันก็บ่โสภาเออมันก็บ่โสภาอืม
มันก็ ไม่โซภาภาคี
แต่ว่าถ้ามันสะอาดหูสะอาดตาแนมซ้ายก็สะอาดแนมขวาก็สะอาดแนมไปข้างหน้าก็สะอาดเออมันก็เป็นตะยูมันก็เป็นตะเบิงมันก็โสภาตัวแม่นบ่เออ
อือฮึ แมน
ถามมาบ่เฮ็ดได้บ่บ่เฮ็ดก็ได้ แต่ว่ามันบ่แม่นข่อย <laughs> เออแต่ว่ามันบ่แม่นผมอะนะพี่น้องเออผมมันต้องเฮ็ดเนี่ยเออปล่อยให้มันหกบ่ได้เฮือนซ่านบาดซองเนี่ยมันต้องสะอาดนะต้องดูดีไว้ก่อนเนาะเออเพราะฉะนั้นก็ตกแต่งไปครับพี่น้องผมคอยเฮ็ดมือละเล็กละน้อยนะครับเดี๋ยวมันก็สวยงามไปเองนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ซะเกินครับพี่น้องผมเดี๋ยวกะสิ เฮ็ดนี่ต่อไปอีกจะข้าวนะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับไว้พอกันในคลิปถัดไปครับพี่น้องผมสวัสดีครับ